สืบเนื่องจากเพื่อนพิธีกรรายการดังบริษัทฮาไม่จำกัดได้ออกมาแถลงการห่างหายไปจากนอกจอทีวีของตลกชื่อดังโรเบิร์ตสายควันที่ได้ป่วยเป็นมะเร็งปอดซึ่งได้เข้ารับรักษาตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ร่างกายยังไม่พร้อมให้คีโมหรือฉายแสง ต้องรอพักฟื้น รวมไปถึงหยุดการพักการทำงานเบื้องต้น สอง เดือน หลังจากนั้นได้มีคนดังเพื่อนๆในวงการบันเทิงมากมายไปเยี่ยม โดยพี่โรเบิร์ตสายควันได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆ นักแสดงตลกและอีกหลายแวดวงการบันเทิง อย่างล้นหลาม ซึ่งนักแสดงตลกชื่อดังโรเบิร์ตสายควันที่ขณะกำลังป่วยเป็นมะเร็งปอด ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา นักร้องลูกทุ่งชื่อดังจ๊ะอาร์สยาม ก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่เคยร่วมงาน ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมโรเบิร์ตสายควันที่โรงพยาบาล พร้อมทั้งเผยให้เห็นใบหน้าล่าสุดของตลกคนดังลงใน เฟซบุ๊ก และ ไอ จี ส่วนตัว พร้อมแคปชั่นให้กำลังใจระบุว่า รักเคียงข้างเสมอพี่ชาย หายไวๆนะ เชื่อว่าพี่โรเบิร์ตสายควันได้กำลังใจอย่างล้นหลามขนาดนี้ รับรองต้องหายจากอาการป่วย และกลับมาสร้างรอยยิ้มความสนุกสนานให้กับผู้ชมอย่างแน่นอน รายการวิชั่นนิวของเราก็ขอให้พี่โรเบิร์ตสายควันนั้น มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ ชมจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ
เจาะเกาะติดทุกข่าวสารในวงการบันเทิงและสังคมได้ที่ Vision News สถานีข่าวของคนทั้งประเทศ